มาขางไฟแลมบัดนี่พี่น้องเไยเนาะทางบ่อสิงเพิ่นเป็แรกบ่สิงเซ็กเบิ้งนะมันยังบ่อได้ตายบ่ยังอยู่เออมันเปียังบัดนีงมันจังหนาวจังหนาวบ่มันคือเปียกน้ามันคือคือมันคือเปียกน้าปอสิน้ามลายเขานอมันล้มมันลมผลผ้าเข่าบ่เออเออผลผ้าเข่าไปฮานะงูมันกระด้งสิลอยขาม่าน เกี่ยวเอาไกลได้กี่เนี่ยจะว่างูฮัทเปนประแักบอเมนบอามาคางไฟเลยให้ไปลองเลยเนาะมันจะขึ้นยังบนหลับปัดนี่นั่นมันก็นยังบนได้ตายเลยเนาะมันจังหนาวไอ้ซือตุ่มบออาเภอมาตุ่มมันบออ่อันนี้มันตุ่มมันจะวัอนอุน่นดูประัก อืมแรกคุยกันอย่างเงี้ยน้่ยผลทุกดิ้นเหมือนกับว่าเรื่องไก่เนี่ยมันกันสวอยากอยากอันจังนาวเนาะอ่าคาว่าตัวใดมันออกไปหาอยู่หากินแต่กับจังนาวตายมีอ่าไก่เรามันอยู่ในบ้านเรานะี่ยมันจะมาเป็นแบบนี้ไอ้ไก่แล้วบริโอยแต่ว่าฝนพระเขาอันเป็นพ้าเขามงเจน,นะเด้อเ<ม>นาะ มาเบ็ดห้องน้ำเบ่อสิงมันนี่อาก,กาศยังเงียสิสภาพกันออกไปบ้านพ่อห้างลูกหาเพคนเด็พี่น้องมันนี่เนาะทีไปอัพเบ็ดบิ่งอีกก่อนเป็นังใจน,น้ำในเพื่อใช้สะดวกสบายบอกทุกวันใดห้องน้ำเบ่อสิงนี้ใช่ยี่โบแต่จะมือกอยอยให้อยู่โบอเอ่ออ,อ,อาจจะงนี้กัตรงน้ำฝนน้ำเนาะอาจจะบ่คคลเอ่อมือปไปได้สูบน้ำกันเนาะ ช่วงนี้กะจะบุกคอยมีหลายคู่หลายคนเข้ามาเยี่ยมมายามมาสิ่งปันได้พี่น้องเอ้ยน้องพอาเซินซานเรากะแล้วทัวร์ไปแล้วเนาะอ่ายังเหลือแต่ห้องน้ำก็อีกประมาณมื่อินมื่อินก็น่าจะจะแล้วอยู่อาจจะปิดจ็อบอ่าพร้อมใส่งานเลยแหละวัดนี้เจ้าเอาทางน้อยก็ได้เคยไปห้องน้ำบัดเออบัดแล้วอนะตอนนั้นคือคือไงคือเทิงพุ่นน่ะ ฮะกลัวมเห็นยังขบโต้งน้าไปเลยอ๋อีเงียะี้เงาไลก็เลยกลัวอออก่ันเออโต๊กับโต้งน้ำไวเบ่นี้นี่มีน้ำบอนี่เออน้ำฝนนี่กันบอนี่กะเมันคือ้แมงแทเทเลนี่แมงแมงเยกานี่เป็นสะดุงสะุ้งตัวนี้น้ำฝนคือน้ำเงนน้ำรองบอนี เออน hey, ้ำฝนเอาไว้งย uh, ังตัว uh, นี้ไม้ต้มไว้ต้มไปนน้ำแกงน้ำยางกันบ่เออน้ำเจ้ากินใช้จ่ายอยู่เลยกินน้ำฝนบ่กินน้ำฝนต้มเมาอ๋อกินน้ำต้มเมาเอ่อพ่าน้ำน้ำกินกับเบิร์ตเลยเป็นอะไรเนาะเวลาฝนตกฝนเล่นกับไฮว่าตงไว้เดออ่าตงไว้เป็นอะไรเบิดไปผสมตุ๊กล้วบ่ เอ่อบ่ท่บึดตุกแหลพี่น้องเอ้ยเนาะน้ําในแล้วก็เบิดไปแล้วบดนี้น้ําที่ว่าสเคยซื้อมาให้เพิ่นก็เบิดได้เนาะตงไว้เพราะว่าเวลาเพิ่นตกยังก็ตงไว้ก็ต้มต้มกินก็ได้อยู่หรือว่าเฮาบ่ต้มก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็เคยกินอยู่อ่าทางบ่เองก็เคยกินแต่ก่อนเนาะอ่าอยู่ให้อยู่นาก็ตงน้ําฝนไว้แหยามนี้มันก็สะอาดอยู่เพราะว่า อ่าชาวกระชงโบราสีมันบุคือย้ำแรกอยู่ดยเนาะคีฝุ่นขีเฟื่อยตุ่มไว้แล้วก็อัดไว้ดีๆมันก็บุเป็นยังกินได้โยขักกะว่าขักกะอยากต้มก็ได้อ่าอยากต้มเลยก็ได้บุเป็นยังมองดูมองนอนแล้วกับเนาะเอ้ยคนไม่ได้หัวว่าบุสิไม่ได้หัวเนาะอ่าห่อนอยู่บ่ออยู่ไหนห่อนไม่ได้ห่อนเป็นไรเนาะบัคือ ช่วงหนฮอนช่วงี่ฝนตกเนาะเชนี้ฝนตกกับว่าอนอะไรไปไ้หมมีทูจูใ่นี่มันออกไเด็กจะจุดมาคืนอันมือนั่นนะมันบออกขึ้นนี่สองซออกขึ้นนี่โทษวะพี่น้องเอ้นเล็กเล่ามอคืนนี่ออกซีชองเก้าซีช่องบ่เาก้าวอออกนี่อแหละประมาณนี้แหละพี่น้องเออโทว่ะ เมื่อเรื่องข้อคุมข้อใกล้เจ้ากะเราให้คนะารวานั่งกับของน้าแล้วก่อนของน้าแล้วอลไรกะนครับมันให้มันแดดมันอยังก่อนสิผ้าเจ้าเฮ็ดเด้ออ่าอไอจังสิผ้าบอสิเฮ็ดตอนนี้มันกะมันเปื้อนมันเปอะพี่ตองหเ,อเอหรอไอจังเฮ็ดกับเข้ากับบุคคลได้อยู่ในช่วงนี้เน,นาะบุคคลอด้ยู่นี่เป็นได้คารวานั่งกับสิออกไปพูนละบ้าน,นของให้นั่นพูนละช่วงนี้นกับกำลังอ่าเต้นแดนเรื่องเกี่ยวกับเนชันในเพื่อนนั่นกันเนาะ บางบสิษัทก็เข้ามาอัปเดตเป็นบางมืองบางย่ามเป็นทางการบางมือเาก็เข้ามาเนาะเามาของน้ำของน้ำได้แล้วกันมันโดนมาเจาะมาเยี่ยมถึงนึงไ็้สิประมาณนั้นได้เป็นทางไปเนี่เอานี่ไม่เอาไม่พ้อยกลวนออกน้ำเด้บสิงเนื้อทานเแถาเนื้อคนกลัวได้ละไม่ง่ายเพิ่นไปเลยเพิ่นกลัวได้อะไรหมอแห่แตกกระโปรงน้ำมูลนี่แล้วกันง่ายไปง่ายไปเพิ่นไปเลยอ่ามันจังบ หกนาบ้านเออไปไเดี๋ยวเราไปดูชานก่อนปูนก็ยังเหลืออยู่สมบ่อไปน่อยสามบ่คือสองสามเนาะสามสามเจ้เลยวะอ๋ออตารางคนนี่ก็อันนี้ก็ยังชีหาลน้ำเมียนไม่โดดไปหน่อยหลังจากที่ว่า เห็ดหองหน้าหองหน้าเรียบร้อยไปแล้วจะอ่าอันนี้นแหะเก็บไปไว้อยู่อยู่เจอะไรเ,เจรนึงมหมามันทกตารางเนาะให้ตารางมันโล่งหมามันทุกไปที่ไปเลยเขาก็คอยเก็บคอยเมียนไปนเราจะบอกแล้วล้ำแดนเนาะให้เราเก็บเมียนมหมามันทุกไปเลยให้เห็นงูอย่งงยงงางแรกขึมาอีกคือเมื่อกี้นี่กงงึ้งูมีงูอีกข้นมา เอาพาไปในเนาะซาเนาะเล้วเล่ยเอาพานเนาะทิศนี่พ่อพ่อทิศบานพ่อเล่ยพ่อนกะกะว่าทิศทิศนั่นทิศบานพ่อไปนเนาะแล่วยตัวนี้เก็เป็นทิศตัวนี้เลยเนาะเพราะว่าบานพุ่มบานพับกะว่าเสีกรซือมาเรร้อยไปแล้วนะพี่น้องอ mời mời rồi làm mời làm na làm mời làm na đi rồi là mời chóp là กเดือวนี่กับคน,คนกับคนดำกับคิบว์ลายไปไหนได้นอะเริ่มเวิดน้ำหนได้นเอ,อเริ่มเริ่มสิฟวน้ำไาในได้ว่มาก้ากระิแล้วเลยยุ่นนอกโกาออก ทางบ้านก็นเริ่มเลี้ยวลายแล้วอ,อยู่ทางบ้านเดี๋ยวนี้กัเริ่มจะบ่มีคนผุหลับและมีแต่เริ่มแยงเขานะเงเง <c oughs> ่าแนบบ้านนี้เบิ่งแนบบ้านนี่ไปรอกันให้คนนาแนบะบ้านเดี๋ยวผมต้องกินเนาะนอเอออ่าอแจ๊กยังไงแด้เข่าปีนี้พี่น้องแจ๊กสวงามเนื้อบางเข่าขึ้นยังบโบสถยเห็นหม่องงามไปันญดเข่าบางหม่องปีนี้เนื้อเป็นบางมันป้ม<ำ>ันแดดโบเห็นแดดมันบ่อสิบเลวเข้าไป ซ่ำหลายผลตกหลายก็บ่ดีเนาะมันสั่งอ้อใส่บ่ได้มันมันต้องแบบอ่าตกแล้วก็แดดนําเนาะแล้วมันก็สิงามมันบ่เข้าเนาะแดดอใส่นี่ดับมือนี่เขียวคักออว่าดินอยู่ซเลยก็ห้วยมีแต่อลงอลงเลยเนาะปียน้ําแล้วน้ํามันมันอยากเปื่อยอ่อนได้เนาะ แต่จะเป็นห ah, <der> <Amen. S 2> ้องพัวก็ได้ห้องพัวแล้วก็พอดีเลยทว่าเ้างแอมแตกห้อาก็็ดเห็นหันเห็ดยังเนาะดูว่าเอาตู้ก็ได้ตู้กับเข่ากับน้ำเนามาตั้งเลยจบเลยอย่างเนาะตู้เข่ามัตั้งแล้วเนาะใส่หม่องเดียวเลยไต้องมีหันห็นอม่างตู้กับเข่า ตัวเก่าตู้หนึ่งเนาะโอ้ยเละเลยบาทนี่จบแล้วบาทนี่เนาะสมบูรณ์แบบเนาะสมบูรณ์แบบแล้วว่ะสิบานนี้นะทวิตเตอหาขึ้นใช่แล้วบาะนี่ท่านั้นแล้วหาขึ้นใช่เจ้าของแล้วบาะนี่นี่ยังกับไปเฮ็ดบาทนี่ทุกอย่างแล้วว่ไเด็ดดต้นใหม่้นต่อเหมืนก็มาปลูกแบบวุ่นแรงนะฉันน่าจะคั่วเอาเนาะ แต่กัวอาวนี่แหละมันสวงามปลูกเขาเดูเฮาปลูกดูแล่กัวมันปเป็นเฮากัวมันได้มันก็งามงปลูกฟองพังก็ได้แต่ถ้าปลูกว้ซือหนี่อยพวกเฮ้พวกต้องอย่างม,มันกับสวยงามเหมือนกันได้ต้องไดเบิ่งเด้ดูแลมันคือกันเนาะเอาคุนเอาปุ๋ยมาใส่มันจะงามปลูกป้าไว้ซืดเดาสวยงามเลยไม่มีพุนมีปุ๋ยใส่มันก็งาม บ้านเท่ากันได้กลัวขึ้นกันเนาะเอาบ่อเอาอย่งใส่กับบ่อๆปยอย่ากงามันบ่อยากขึ้นนะมันกระตกไวเลยเนาะมันถือแนวเขานี่ก็ร้องวันหนินะิ่งามไม่ได้กระจเกิันได้เคยใส่ปุ๋ยาไปบึงมันบดขึ้เราได้ใส่ปุ๋ยไปทางไปทางมาเลยเนาะ คยได้เห็นไว้มันช้ากว่าไรครับเคยโตเลยนี่แต่เก่ามันคอกใส่ก็พอแล้วปุยมัวคนเก่ามันคือไว้เด้ยวมันบันคือได้คุณนะมันสิมันสิช้าเนาะมันจะคอยมันนานเริ่อนแต่จะนานจืดเอาถ่มวันี้เล็บว่าเสียงเนาะ ก็ไฟพันเนี่ยพี่เนาะน้ำไม้เดียงน้องเลยนี่เนาะฮะอันนี้มันเป็นน้ำไม้เดียงน้องเนาะปลูกแล้วคอยเห็นมันแดกแล้วคอยคุดมาใช่ตื้มอย่ามันตายเออแบบว่ากบไว้พอดีแถมมันซุ่มก้อนนะเนาะมันมีนั่นเพราะว่ามันก็ปลูกหลายบอนแล้วมันเลยว่าอะไรเป็นคนจะปลูกว่ามันก็นานแล้วมัน มลายเนาะคื icana, อว่าอันครับว่ามนบมันมีหมองซับเลยกัพอเมื่อปลูกเลยก็ได้ครับวันนั่นกัเมื่อปลูกเอาจะงดจาต้นจแล่นมันเองกับทั่ววัดแเพื่อปลูกทั่ววดแหลหอมวัดแหลนมันมอแต่แถวนี้เนาะเขียนนี้แถวนี้ก็มีวัดล่ะครัเอาอัก็เอาอีกต้นนึ่งแถวนี้

โด้ขอบเขียนในแถวนี้ไล่ยุ่งใจทั้งพอเป็นกะเฮ็ดกับลูกบ่พ่อลูกสตาร์ทชอยบ่พอเฮ็ดไปเนาะไปแล้วอีกมื่นเรียวมื่นสิขาว่าจอบังอีคำวาเป็นกะสีเป็นอะไรกันยังสีบวกไหมตัวตัวออมหน่า หฮ้ยบาทนี่คือกรกเฮือนะบาทนี่บ่ิสิงฮะไปใช้น้องบาทนี่ฮะดีไปใช้คือเราเฮือนอะไรบาทเลยเขาไปเขาไปไหนบ้านเอาไปยังไน่ะเขาไปยังไปหาหางก้อนหาหาก้อนโอ้ยกัดหางก้อนขาไปหา้ก้อน เออเนาะยังอยู่แล้เงินเทาไหรนะเม่เท่าไรยังสิบพันยังสิบันยังสิบพ um ันพอจังเออเนาะยังอยู่สิบพันพอจังทำไปเลยจะได้แต่บาทเอง พ่อยู่นำก้อนบนี้พ่อยู่บนลำก้อนนะพ่อเหรอว่าถูกำก้อนสามพันหนึ่งเอาพี่นอยเนาะทางบทสียงตะวันยังเดินเงินอยู่สิบพันกิบตะวันเนาะกาิเอาเงินให้เพื่อนก่อนพี่นอยเงินกายเป็นเงินเทวะแลคุดหงหน้าเหมืนเนาะกัยังยังยูแบบนี้เนาะอยหายเจ้าอีกหาสิบพันยังยังอีกสองแสนเด้ออ่าหายหายสิบพันก่อนเด้อมนี้เด้อ บมให้ไลท์พี่น้อหน่อยเนาะจีคอนจีไฮแล้วเธอเธอเล็กเธอหน่อยเพราะเราได้ซื้ออ่านนี่ไปอ่าซื้ออันเซนีไปก่อนได้กว่จริงเด้ออ่าอ่าหาสิบพันพอได้ซื้ออันนี้ไปก่อนแล้วก็พื่อนแล้วมือใหม่ค่อยแชร์เจ้าอีกเด้ออ่าพอได้ซื้ออ่าได้อยู่ในจินไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็ถ้าแบบเบิดแล้วก็มื้อหน้ามื้อหน้าจะใี้ฮไม่เด้อ ยังอยูยูสองแสนเป็นอะไรบานเนด้อเงินที่ว่าเจ้าคุฎของน้ำกุฎน,น้ำอ่ะเพิ่นเราเคลื่อนเนี่เพิ่นจะไปขอดอไไ้บ้านไปคอยกับจิกับขึ้กันได้เด้อเบื้กันแรกเวลารับเวลานอนกันมาเคลืนกันเนาะนะวัดนวบงเด้อ กอจะบนนอไก่บนสีนอเดี๋ยวมันเริ่มมันเริ่มแห้งไงนี่ไงบนสีใ uh ช่เ uh ชียได้บไหมตัวน huh? ั้นได้ใช่เชียร์ได้ตัวนั้นนะขางไว้ขางไว้ก็เข้าเออยืงอยู่กันครับเลียกว่าอีกนิดขางไว้อยู่เนาะโอ้ยบหป่อยบ่ฮะอะไรจีป่อยมันแล้ว โอ้ยก่อนพ่อโอ้ยคือพ่อแล้จะเอานี้ไปขังไว้เด้อทำามจะปล่อยล่ะดูไปใช้ลอกอยู่หันแหละเออกระจองแล้วเนากขังมันไม่ไหลเลยตั้งแต่มือชื่อว่าตะวิทย์ผูกชีวาคือมักใจแต่เสียตัวนี้ว่าท่นมันไม่อีกว่านกว่าพี่เรา ส่งกะจขาก็มใส่ <c oughs> <30. S 1> huh? ีนี b ้มันาวย่าวะเฮะไ่ใช่บ่มนาวไอ้ส่งกยาวอ้นเนาะนี่มะนาวเนาะแบไปแช่แจมุสงกันสิเมื่อค่ำก็เีินไนอยมุสีงแล้วก็สิ่เข้าไปทางในทางนอาในบ้านเาทางนมันามื่อไก็จะมาจอบเบงห้องน้ำารสิงเพ่อขึ้นเขาเน้า เอตัวผู้ดีงามเลยเนาะเปเลยของนามก่อสิ

แน่บอลนะวางหักเนาะไม่สบายรอนาะันน้ามันก็งอ่าาะมันวงเวิ่มันคือน้ับไดได้เนาะเนี่ยหักาความสะอาดได้บาดนีบอสิงก็ได้หมายมันเปื้อนได้บอสิงเด้อในแห่ อ่าืมลากแน่กว่เนาะ, <c oughs> ะไปลองกันเนาะท่าขอแซนคอตดำลาไปก่อนเด้อไปลองเด้อพอกันใหม่เนาะพิพาป,ประก,รนกันใดก็ขอโทษขออภัยละลายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะสบายดีเด้อไปลองเด้อ